สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องกาแฟกกอกค่ะ วันนี้โอ้ยจะเป็นกินเอากินเอามากมากๆแท้เนาะได้อะไรกินคะคุณกี่วันนี้
เหมือนเดิมครับ
อื
หมูยอมาม่าจัดเต็มไหลตั้งแต่เมื่อคืนนี้ครับ
ม มีอะไรอีกคะสินค้าใหม่ของเราที่ต้องนำเสนอโอ้เป็นกระเซฟค่ะแท้นะ
อืม
อืมปลาอืมนะคะ
อร่อยมากเลย
สินค้าของเราสินค้าตัวใหม่นะคะ เป็นปลาแห้ง
ปลาวงเหรอ
ปลาวงปลาวงเขาเรียกว่าปลาวงใช่ไหม
วง แบบนี้มาเลยนะคะแบบแห้งเลย
ใช่เราจะมีเป็นแพ็คนะคะ เราจะมีเป็นแพ็ค
อร่อยมากเลยเนาะ
แพ็คละหนึ่งร้อยบาทนี่
อืมอันนี้เหรอ
ใช่
อืมแพ็คละหนึ่งร้อยบาทเนาะ
แพ็คละหนึ่งร้อยบาท ใช่
อร่อยเนาะ
อื้อหือ
อืมจะแซ่บเลยนะพ่อเนาะ
หมูยอด้วยเนาะอืม
อร่อยไหม
โอ้พี่ตุงพี่ตังไม่ไปนั่งกินด้วย ประกบข้างกันเลยไหมอือหื
โอ้โหจะพูดตั้งนาน
อ อื้อหือรอจังหวะ รอจังหวะ อือหือ
โอ้ยพ่อกินคนเดียวเนาะ
อืมมันก็อยากอ่ะ
อื้อหื
โอ้ยอย่าแล้วเนาะ
อหันหน้ามาหันหน้ามาพี่ตังอย่าหันหลังใส่กล้องอื้อหือหันหน้ามาดีๆพี่หมงหันหน้าดีๆค่ะ
อื้อหือ
อันนี้ตัวที่ อันนี้ส้มตำหมูตำเองนะครับผมเป็นคนตำ
อ๋อเอาอย่างนี้
อืมไข่เจียวหวานอร่อยมาก
อืมปลาอร่อยมากอร่อยเลยมั้ง
อืม อืมขออนุญาตไม่ใส่แมสนะคะ ทานกันในครอบครัวเนาะโหปลาเป็นไงคะรสชาติปลานำเสนอลูกค้าด้วยค่ะ อย่าค่าแต่กินไหมล่ะปลาติโท
ๆเลิศมาก เลิศมาก
แซ่บจนลืมโฆษณาสินค้าเพิ่นเว้า
กินกับข้าวสวยนะคะ
ปลาเนี่ยถ้ากินกับข้าวเหนียวร้อนๆนะอร่อยมากเลยครับ
อืม
อืม อืม
อร่อยนะอ่า
เลิศเลิศสิบสิบสิบเลย
มันตรงท้องมันยิ่งกว่า
อืม
มันเป็นปลาที่แบบอร่อย ไม่เหม็นคาวด้วย
หมูยอก็อร่อย
พอตักกินด้วยกันแล้วมันกลมกล่อมทุกอย่างเลย อร่อยทุกอย่างเลยนะพอแล้วกั้งมันก็กินได้
นี่นำนำเสนอให้หน่อยพ่อ มีเจ็ดวงนะคะ เจ็ดวงหนึ่งร้อยบาท เจ็ดวงใหญ่ใหญ่ใหญ่มากอู้ใหญ่กันเนาะพี่ตังอีก
ใหญ่กว่าหน้าอยู่พ่อ
ดูซิดูซิหนึ่งวงนะคะหนึ่งวงมีปลากี่ตัวพ่อ
ครับผม มีเจ็ดตัวบอก
อ่า มีปลาเจ็ดตัวหกตัวนะคะ แล้วแต่วงแล้วแต่ขนาดปลานะคะ
อืม อร่อยมากเลยเนาะ
ใช่ ตัวนี้ตัวนี้นะคะ จะมีแบบทั้งแบบมีหัวแล้วก็แบบตัดหัวนะคะ
อืม
เจ็ดเขาเรียกว่าอะไรอ่ะปลาวงปลาวงแบบนี้เลยนะคะ
นี่ไง
วงวงใหญ่ ๆ เลยนะคะ ใหญ่กว่าหน้าอีกนะคะปลาตัวใหญ่
สี่ตัวห้าตัวหกตัว
ๆเลยนะคะ เจ็ด
อร่อยมาก
มาน้ำ
ถ้าใครไม่ชอบ
เจ็ดวงนะคะเจ็ดวงหนึ่งร้อยบาท ราคาเจ็ดวงหนึ่งร้อยบาทนะคะ ใครที่สนใจก็ใครที่ดูคลิปนี้กันอยู่นะคะ สามารถสั่งกันเข้ามาได้ค่ะ
อร่อย
ทอดออกมากรอบๆอร่อยมากค่ะ ไม่เค็มนะคะ ตัวนี้การันตีว่าเป็นสินค้าที่เรา
ไม่เค็ม
เคี้ยวเพลิน
ซื้อมาทานแล้วนะคะ ชิมแล้วรสชาติดีนะคะ บอกต่อค่ะ
มีผักแซมนิดนึงนะคะ
มันเคี้ยวเพลินมากเลยอ่ะ
ใช่ มันจะแล้วแต่วงเลยนะคะ
ส่งเสริม
บางบางวงก็จะหกตัวนะคะ ถ้าตัวใหญ่ขึ้นมาก็จะเป็นห้าตัวค่ะ
ส่งเสริมอาชีพชาวบ้านนะ
ตก ตกแค่พวงละสิบสองบาทนะคะ เป็นการช่วยเหลือชาวบ้านนะคะ เป็นการส่งเสริมสินค้านะคะ ในยุคเศรษฐกิจแบบนี้นะคะ
นะชุมชนด้วยชุมชนก็มีนะ
ใช่ใช่ก็คือเรารับซื้อสินค้ากับชาวบ้านนะคะ ก็คือเป็นเจ้าของชาวบ้านที่เป็นเอ่อที่เคยซื้อหมูยอเราทานแล้วก็แนะนำสินค้าเข้ามานะคะ ก็ใครที่สนใจนะคะ อุดหนุนเป็นสินค้าของกาแฟกกอกนะคะ ได้ช่วยเหลือชาวบ้านในช่วงเศรษฐกิจแบบนี้ด้วยนะคะ สามารถสั่งกันเข้ามาได้นะคะปลาวงค่ะ แพ็คละหนึ่งร้อยบาทนะคะ ขออีกทีพ่ออื้อหือ
อืมอร่อยมากเลยนะ
อื้อหือฟังแค่เสียง ฟังแค่เสียง
กรอบมีน้ำหมูเนาะ
อื้อหือทอดกรอบๆข้าวเหนียวร้อนๆข้าวสวยร้อนๆนะคะ
ข้าวเหนียวแล้วกัน
กับหมูยอเอเอ
เฮ้ย
หมูยออืม
นะครับ
ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะไปกินกันก่อนแล้วนะคะอย่าลืมนะคะ
อืมหมดขอแล้วกลางงาน
กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้กาแฟกกอกๆด้วยนะคะปาวงนะคะปาวงค่ะสวัสดีค่ะ
อร่อยเนาะ กินเร็วกินเร็วแม่ก็จะได้ไม่ต้องกินของกินเร็วกินเร็ว กินเร็วเลย。